โอ้ย ครับสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องจ๋าพบกับเจสซี่คนโก้ค่ะ หากินอีกแล้วค่ะโอ้ยเสียเดือนขึ้นหลายค่ะจะใส่ไปกบแท้ หากินอีกแล้วค่ะไปป่าหาเห็ดประมาณ ตอนแรกกับบ่มีของกินอีกแล้วค่ะ หาขุดจิเรามาปนก็จะสิบจากสาวพี่น้องเอ๋ย มาคนเดียวค่ะวันนี้มาคนเดียว หาขุดแถวโฮมใหม่นี่แหละค่ะ ไปหาเห็ดประมาณค่ะ หาขุดจิหล่ออันนี้แหละค่ะมันจังหมาน พอได้ป่นกินแรง วันนี้จะกินป่นนะคะ ไม่ใช่เมนูก้อยนะคะ ว่าจะได้จักซีบเด้โอ้ย เนี่ยข้าวนี้คือโดกดีแท้ นั่งลิซี่คนโกหาเห็ด กับบอหมานพี่น้องเอ้ยแถมยังหลงป่าหลงทีบ ตอนเที่ยงก็พากันกินแกงใส่น้ำบักหลายค่ะ ทางบ้านอำมาลาคือจังได้หลายแท้ มันไปออกแต่ทางพุ่นบ่คะ ทางนี้มันบ่ออกย่างจนขาลาก หาเห็ดประมาณก็หากุจิหล่อเนี่ยมันอยู่ในหูเนาะ ก็ถึงเร็วด้วยช่วงนี้จิหล่อมันเริ่มตื่นแล้ว นะคะ พอได้ป่นนะคะ โทรศัพท์ก็วืบวาบวืบวาบอยู่เอาเอา อดทนเบิ่งเอากันเด้อพี่น้องเอ้ย ค่ะนั่นเนี่ย นั่นเด้เดี๋ยวก็ถึกดำเสียม ถึกเลขสามโตตะกะ สักก่อนค่ะ เดี๋ยวสิออกอันใหม่นะคะ ใส่เนาะ นางเอ้ย ห้องกระย่องมาตื้อ จะสิคุดลงยังกระดอกกระเดียดให้ค่ะ ตามประสา คนบ้านนอกบ้านนาหากิน สามตัวผ่านไปนะคะ คันซ้ำปนน่ะ สิบเศร้าตัวกะพ่อปนแล้วค่ะ คันเฮ็ดอย่างอื่นก็คือสิเอาหลายอยู่ ช่วงนี้ไปแถวข้างหน้าหลายหลายนะ มืดเด้มืดเด้ มื่อนี้อายไปตัดเนี่ย รถบริไปฮุบน้ำเพิ่น พอน้องวีนัทลงมา ยายนี่กะ ลอยขาอีกแล้วค่ะ นางอยู่เฮือนกวดเฮือนบุษาซะ วันนี้วันพระสัมพ่อนางฤาษีไปหาเห็ดประมาณนะคะ <laughs> ปกติมือวันศีล แต่วันศีลนางไปกับบ่หมานกว่านี่ สี่ตัวผ่านไป ควายก็คืออยากอึดเถอะเด้เนาะ คุยจีลาวกับบิดแต่แถวข้านาพี่น้องเอ้ยเออ ข้านากับคุดค่ะ คุดแล้วก็ถมเอานะคะ มันมาอยู่แต่แถวข้านานี่มาอยู่เฮ็ดหยัง แถวข้านาผัดจากเลิกนะคะ แถวข้างหน้านี่จะเป็นหลาย คุดแล้วก็ถมเอาค่ะ ไม่ได้เธอของมาอยู่นี่ซึ่งก็จำเป็นแล้วค่ะ ว่าขาดเราพัฒนากัน ถมค่ะ ถมให้ดีๆค่ะ โอ้ย มันก็ถึงง่ายอยู่นะคะ ตามพัฒนาก็ได้ ใช่ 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 จบกันเลย โอ้โหเธอมาไปจบกันเลย มาแล้วแต่ อะไรอ่ะ ถึงอีกโอ้ย มันจะลึกไปไหน โอ้ย หาขุดหากลหาแง่แถวคันไทนานี่เลยค่ะ มันจะบ่หลงเนาะ ไอ้ข้ามันหลง ไหนล่ะ นี่เป็นไหนล่ะ เอาไปนี่ไว้อยู่ข้างแง่ก็ออก เอาแต่นี้คันไทนาเดี๋ยวซะ เนาะง่ายดี ดีอยู่ค่ะนั่งกับเลิกนั่งกับเลิกบันได โอ้ ดูใหญ่ ซ้อนกัน เออ นั่งหมอบแมบลงเลยนะคะ ผมค่ะ ไปคันอื่นต่อ จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี ถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก สาบานความว่า สัญญากับดินถิ่นรัก ก่อนลามาสู้งานหนัก ปักหลักสร้างตัวเมืองไกล อยู่ยากเพียงไหน ย้ำใจให้ ทน โอ้ยหมองนี่เขาคือคุดกระเดาะทะมุนอุ้ยปุ้ย อุ้ยกระป๋องไม่ไข่ ลำบากเหลือล้น อยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่ หลายคราวอ่อนล้า หลับตาเห็นความยากไร หนี้สินภาระยิ่งใหญ่ รอให้กลับไป ไถ่ถอน ดังนกไร้คอน บินร่อนในดงคอนกรีต ละครชีวิต ถูกขีดด้วยความเดือดร้อน ให้สู้ทุกฉาก จากตื่นถึง หลับตานอน ก็ฝันสัก วันคืนคน เสริมใจ ให้มีพลัง จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เก็บถ้อยคำนี้ จดไว้ในใจทุกอย่าง มืดจังค่ะ มืดจังเลย โอ๊ย บอกแม่ให้รอ บอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฝั่ง เพื่อทางเส้นทาง กลับมา เฮ้อ ช่วงนี้ช่วงอยากอึดขวยนะคะ ช่วงอยากอึดขวยแล้วนะคะ เขาปลากับเขาคันแทนะ แต่เราไม่เอาเยอะหรอกเรา เอาแค่พอแล้วแรงป่นกินกับ ยอดกระถินริมรั้ว สูงขึ้นเลยบ่า แห่งกระดังงาเลยสูงศัตรู หมดนะหมด จะอยู่ที่ใดฉันก็จะขุดเธอให้ถึง นะคะคุณจิโปม พรุ่งนี้พวกเจ๊เจ๊ จะไป ได้ข่าวว่าพวกเราจะไปมุกดาหาร กับสาวลงสาวลอย แต่ว่า ดิฉันไม่ได้ไปค่ะ ดิฉันไม่ค่อยจะมี โอ้ย สับเลยเจ้าก็ได้ สับหัวอะไรแต๊ดเลย เหนื่อยไหมคนดี มีผีเป็นเพื่อน โอ๊ย อยากกินเมื่อไรก็แวะมาขุดเอาในขี้ดิน <laughs> อยากได้เยอะก็ขุดเอาเยอะๆเอาแค่พอได้กินก็เอานิดหน่อย นะคะ บนจีรอแสบๆค่ะ มีหน่อไม้ต้มคือสิดีแต่ว่าไม่มีหน่อไม้ต้มค่ะ พอได้ขุดด้วย พอเห็ดปวกร้อนๆนะคะ เหนื่อย เสียไปใส่ล่ะ ไปพูดมากกับเสีย ดินก็แข็งแข็งเลย ร้อนตับแตกจังเลย วันเดย์ เลยสิพ่อบอล ว้าย ร้อนแล้วค่ะ พอป่นแล้วค่ะ อันนี้คือ มื้อหนึ่งค่ะ ประมาณสามสิบกว่าตัว ก็เป็นอาหารเป็นกับข้าว กุ้มไปเลยมื้อหนึ่งนะคะ <laughs> โอ้ยฮ้อนค่ะฮ้อนโพดฮ้อนโพ อื้อหือเขียวค่ะ หน้านะคะ ไม่ใช่ข้าว <laughs> หน้าเขียวพอๆกันกับข้าวเลย ร้อนค่ะ วันนี้ก็หาอาหารละแลงไปก็คือป่นจิรอพี่น้องเอ๋ย ไปหาเห็ดกับประมาณ หาคุดจิรออันนี้แหละค่ะนี่มันอยู่ในฮู คันมีควายแล้วก็แม่นได้ค่ะ เดี๋ยวไปทำอาหารกินกันค่ะพี่น้องบัดนี้ ถึงหน้าเงา ตะวันค่ำลง ตะวันค่อยค่ำลงแรงแล้ว ข้าวหน้าเจซีปีนี้งามได้พี่น้องเอ๋ย สวยงามตามท้องเรื่องจ้า ไม่มีหญ้านะคะ นาดำ แต่บ่ต้องเว้าถึงนาหว่านนะคะ มันก็สิเป็นคนละสีแบ่งกันอยู่จังซี่ล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นฝั่งนาหว่าน ก็สิมีสีเหลืองอ้อยห้อยนะคะ ฝั่งนี้ก็สีเขียวอุ้มทุ่มนะคะ หอมค่ะ หอมผักขะแยง ผู้ใดนอแกงหน่อไม้ กลิ่นหอมหวยมาสูนใจ ให้คิดฮอดอ้ายคนนั้น วันกินข้าวป่า ก่อนลาไปขายแรงงาน อ้ายบอกเราต้องห่างกัน เพื่อฝัน และวันของเรา อันนี้มีแต่ปุ๋ยขี้ไก่ มองได้ค่ะปุ๋ยขี้ไก่ใส่มันนั่นเหิงนะพี่น้องเออปุ๋ยขี้ไก่นี่งามเด้ ถึกมองหญ้ากับหญ้าตายปุ๋ยขี้ไก่เนี่ย ทิ้งทุ่งนาเงา กินข้าวที่เคยสุขสันต์ ส่งอ้ายขึ้นรถรำพัน ห่างบ้านอย่าลืมคำเว้า สู่ดงสาย เดียวอย่าเที่ยวลืมสายใจเรา น้องอยู่สู่ฝนทนเหงา เฝ้าคอยอ้ายมาเคียงข้าง เห็นนกสร้างรัง ก็หวังอ้ายสร้างตัว มองหน้ายามฟ้ามืดมัว น้องกลัวใจอ้ายหลงทาง กลัวสาวแทรกซึม จนลืมผู้คอยอยู่หลัง กราบพระขอพรทุกอย่าง เพิ่มฟังให้รักมีแหง หอมผักขะแยง คิดฮอดในแห่งแท้นอ ส่องฝันคอยเฝ้าคอยรอ บ่ให้ฮักเอาแห้งแล้ง สู้งานเด้ออ้าย น้องคอยส่งฮักส่งแหง กลับมาให้หอมแก้มแดง น้องจะแกง หน่อไม้ คอยรอ ดำห่างๆกับบ่เห็นกันละค่ะ จูกันเบิดละค่ะ เอาเป็นว่ามื้อนี้วันนี้นะคะ สิทิ้งท้ายด้วย ทงไฮ่ทงนากับเสียงเพลงเสียงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามมื้ออื่นว่าพวกผีๆจะไปไหนจะทำอะไรจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมให้เป็นกำลังใจให้พวกนางๆเนี่ยเด้อค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆมื้ออื่นพวกเจอำลาเพิ่น สิไปมุกดาหารเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ชวนอยู่ค่ะ แต่ว่า <laughs> มันนี่มันนี่บ่มีบ่มีค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปค่ะ เจพลากะว่าบ่ได้ไป หญิงเจี๊ยบก็ไม่แน่ไม่น่าจะได้ไปค่ะเพราะว่าก็สิไปแต่พวกเจเจอำมาลาเพิ่นว่าสิไปนอนหนึ่งคืนเธอบอกว่าค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้กะ ที่ภาพบรรยากาศไว้อยู่ทงไฮ่ทงนานี่แหละพี่น้องกะช่วงแรงๆประมาณห้าโมงกว่าๆละค่ะ ติดตามมื้ออื่นแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะว่าพวกผีจะไปหากินอีหยังค่ะ <laughs> ไปละค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อบ่ให้เห็นหนังหนาดอกค่ะ เห็นจนเบื่อแล้วเนาะ